สวัสดีค่ะพี่กินแซ่บค่ะวันนี้เรามากับขนมจีนนะคะ นี่ค่ะวันนี้แม่มุ้ยสั่งขนมจีนนะคะร้านของเพื่อนแม่มุ้ยมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะขนมจีนของแม่แพนนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่แม่จะแกะน้ำยาก่อนเนาะนี่ค่ะน้ำยา โอ้ เต็มจานเลย เต็มจานเลยค่ะ นี่เราจะมาทานกันนะคะ อืม แม่ก็มีเครื่องปรุงเป็นพริกเป็นน้ำปลามาตรงนี้ด้วยนะคะอืม เดี๋ยวเรามาชิมก่อนเลยว่า อืม อร่อย อืม อร่อยมากค่ะ อืม ความเผ็ดพอดีเลยนะคะ อืม สับปะรด ยังไม่สุกดีค่ะ เดี๋ยวสุกจะมาแกะให้กิน จะมาแกะให้ดูแล้วมาแกะกินโชว์ให้ดูนะคะ กินขนมจีนน้ำยาแกงไก่อร่อยมาก ลองไว้เนี่ยลูก เดี๋ยวแม่ไปหาผักแป๊บนึง มาแล้วค่ะไปเอาผักมา อืม ได้ขนมมาด้วย อืม อร่อย อืม อืม ชอบเลือดค่ะ เลือดเขาอร่อย น้ำส่วนน้ำยาก็ เข้มข้น มะเขือ เป็นเหมือนคนแก่กินข้าวหรือว่ากินอะไรต้องมีผัก อืม อืม เกลี้ยงค่ะ ขนมจีน อร่อยมาก อืม เผอิญว่ามีขนมหวาน เดี๋ยวขอแกะขนมหวานก่อนนะคะ เป็นขนมหวานแบบบ้านๆนะคะ นี่ ก๊วย เฉาก๊วยลูกชิดมันแม่มุ้ยใส่หมดเลย นี่ขนมปังด้วย แล้วก็จริงๆต้องใส่นมด้วยนะลองชิมก่อน อืมไม่ต้องใส่ก็ได้ อืมมีลูกชิดด้วย อืม อืม ชื่นใจ อืม อืม ขนุน มันฉ่ำน้ำ แช่ตู้เย็นไว้ อืม เหงื่อออกขอบคุณค่ะ มีมันด้วยนะคะ ชื่น ขนมปัง วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ส่วนอันไหนที่กินไม่หมดก็คงจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็คือเดินซดได้ตลอดทั้งวันนะคะ หุ่นถึงเป็นสภาพนี้ตอนนี้อ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ มีแฟนคลับเรียกร้องมาให้แม่มุ้ยทำอาหารพวกอาหารทะเลนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อกระทะปิ้งย่างนะคะ หรือว่าจะมีใครมาสนับสนุนแม่แม่ก็ยินดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปดูพวกหมึกมานะคะ มาปิ้งย่างให้ดูตรงนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปหาดูก่อนว่าจะมีเรทราคาไหนแล้วก็หม้อกระทะแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะทำเอาไว้ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่มุ้ยกินแซ่บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ